สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คอฟุตบอลและนักลงทุนทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับ กลับมาประจำการอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายหน้าช่องไปนานพอสมควรครับ ต้องกราบขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามผลงานของนัทอยู่ด้วยครับ ก็ติดภารกิจครับไม่สะดวก แต่ว่าใครที่อยู่ในบ้านครับ ก็ยังลงแนวทางครับ ลงทีเด็ดลงตัวที่มั่นใจที่สุดตัวการันตีรวมไปถึงชุดอัลบั้มต่างๆเนี่ยไว้ให้ในบ้านทุกวันครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครครับที่อยากมาตามแนวทางในบ้านของนัทแบบนี้ครับ นี่เลยครับ ต้องบอกว่าสุดจัดกันทุกวันครับ สุดซอยกันทุกวันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวการันตีที่นัทรวมไปถึงพี่ๆทีมงานครับได้จัดวางไว้ให้ในบ้านและชุดอัลบั้มสามก็เข้าวินกันทุกวันครับ เพราะฉะนั้นแล้วเปิดใจเข้ามาครับคำว่าเปิดใจไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์ครับหรือจะเข้าไปครับที่คอมเมนต์ครับเดี๋ยวนัทจะทิ้งการช่องทางการเข้าบ้านไว้ให้ครับ แล้วก็วันนี้โอ้โห โปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันเสาร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่วันนี้เดือดเสียเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมนีครับรวมไปถึงกันโชซีเรียอาอิตาลีลาลีก้าสเปนแชมเปี้ยนชิพอังกฤษและยังมีอีกหลายลีกครับที่ไม่ได้พูดถึงครับแล้วก็หน้าช่องตรงนี้เหมือนเดิมครับสามคู่ที่เอามาเสิร์ฟหน้าช่องครับแยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอครับการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนครับแต่อย่าลืมตัวที่มั่นใจที่สุดอยู่ในบ้านเท่านั้นครับพูดมานานแล้วครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับก็ไปเข้าเนื้อเรื่องสำหรับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้กันได้เลยครับเปิดหัวกันที่คู่แรกครับเป็นเกมระหว่างครับเจ้าบ้านอย่างซังเปาลีครับจะเปิดบ้านพบกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับมองผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างซังเปาลีครับอาจจะเพิ่งได้ความมั่นใจในเกมล่าสุดปลดล็อกชนะเกมแรกจากห้าเกมหลังสุดครับก็บุกไปชนะทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ครับมาศูนย์ประตูต่อสองเกมวันนี้ได้เปรียบครับที่ได้เล่นในบ้านแต่ก็ต้องบอกตรงๆครับว่าการที่ทีมอย่างซังเปาลีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกยังไงก็ตามแต่เป็นงานที่สาหัสสากรรจ์พอสมควรครับเพราะว่าเกรดฟุตบอลคุณภาพของตัวนักเตะระบบทีมเนี่ยเป็นในด้านของบาเยิร์นมิวนิกเองที่เหนือกว่าทุกมุมทุกด้านจริงๆครับฟอร์มภาพรวมเนี่ยของทางบ้านเจ้าบ้านอย่างซังเปาลีครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแย่พอสมควรครับสวนทางครับกับผู้มาเยือนครับทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกครับที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นและก็ดุดันจริงครับกับการเดินหน้าเก็บชัยชนะมาถึงสี่เกมติดๆครับแล้วก็ยิงไปทั้งหมดสิบสามประตูเก็บคลีนชีทรวดทั้งสี่เกมครับไม่เสียประตูให้กับใครเลยครับวันนี้ประตูแรกมาไวบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไหลอย่างแน่นอนครับแนวรุกจัดจ้านขนาดนี้มองตัวเน้นตัวที่หนึ่งครับเป็นตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้บาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับลุยกันต่อที่คู่ที่สองครับเป็นเกมที่กายาลี่ครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกับผู้มาเยือนอย่างเอซีมิลานในศึกฟุตบอล กันโชซีรีอาอิตาลีครับสำหรับคู่นี้มองตัวเน้นตัวที่สองครับไปที่ผู้มาเยือนอย่าง เอ ซี มิลานได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างกายารีผลงานค่อนข้างถดถอยครับกับการแพ้สามเกมติดในลีกแล้วก็วันนี้เนี่ยอาจจะดูได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับแต่ด้วยฟอร์มแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้และเกมในบ้านล่าสุดเองเนี่ยก็เพิ่งเปิดบ้านครับแพ้ให้กับทางด้านของโบโลญญาไปศูนย์ประตูต่อสองด้วยการที่ได้เล่นในบ้านอาจจะดูได้เปรียบแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่าง เอ ซี มิลานแน่นอนครับมันเป็นงานที่หนักพอสมควรของกายาลีในค่ำคืนวันนี้ เอ ซี มิลานครับวันนี้ต้องบอกว่าบุกมาเนี่ยพร้อมกับความมั่นอกมั่นใจครับกับการเก็บชัยชนะสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดครับแล้วในเรื่องของศักยภาพของตัวนักเตะระบบทีมครับแล้วก็โมเมนตัมกระแสภายในที่เปิดมาทาง เอ ซี มิลานวันนี้สวยจัดๆครับแนะนำครับมอง เอ ซี มิลานเป็นคึงลูกหนังตัวเน้นตัวที่สองหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ได้เลยครับปิดท้ายกันสวยๆครับที่คู่ที่สามในค่ำคืนวันนี้ครับเราจะไปลุยกันที่เกาะอังกฤษครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับจ่าฝูงครับอย่างหงแดงลิเวอร์พูลเองครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกับผู้มาเยือนอย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับสำหรับคู่นี้มองตัวเน้นครับตัวที่สามในคืนวันนี้ไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยครับผลงานแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับลิเวอร์พูลเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นอกมั่นใจกำลังเข้าฝักเข้าฝาครับเดินหน้าเก็บชัยชนะรัวๆประกอบกับเกมวันนี้เป็นเกมในบ้านลิเวอร์พูลได้เล่นในแอนฟิลด์เมื่อไหร่เนี่ยต้องบอกว่าเดือดแล้วก็แข็งแกร่งสุดๆครับกับการเดินหน้าเก็บชัยชนะในบ้านในแอนฟิลด์มาถึงห้าเกมติดๆครับสวนทางกับผู้มาเยือนอย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับโอ้โห ผลงานแย่มากครับภาพรวมช่วงหลังเนี่ยแพ้ติดต่อกันมาถึงสามเกมจากทุกรายการขาดหายไปในเรื่องของความมั่นใจค่อนข้างเยอะครับประกอบกับขุมกำลังตัวผู้เล่นเองตอนนี้ก็มีหลายจุดที่ต้องปรับจูนแล้วก็แก้ไขครับวันนี้บุกมาเล่นเป็นเกมเยือนในช่วงที่กำลังขาดหายในความมั่นใจแบบนี้ครับแล้วก็บุกมาเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าทีมที่เล่นในบ้านได้ยอดเยี่ยมครับอย่างในด้านของลิเวอร์พูลหนึ่งประตูตั้งพื้นครับกับสามแต้มของลิเวอร์พูลครับวันนี้มีให้เห็นแน่นอนครับให้มองตัวเน้นคือลูกหนังครับตัวที่สามไปที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับและนี่คือสามคู่ที่จัดมาเสริมหน้าช่องครับนี่แค่ออเดิร์ฟครับนี่แค่น้ำจิ้มใครที่อยากได้ตัวที่มั่นใจที่สุดครับรวมไปถึงสายบอลสดบอลสูงต่างๆตัวการันตีที่นัดจัดวางไว้ให้รวมไปถึงชุดอัลบั้มต่างๆครับเปิดใจเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์ครับหรือในคอมเมนต์นัดจะทิ้งช่องทางการเข้าบ้านไว้ให้ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ